สวัสดีครับ วันนี้พบเกม One Piece Treasure Cruise ครับ Mister K ก็เมื่อวานนี้ครับผมได้แปล skill ของตัวละครใหม่ หก ดาวของ สิบ ปีกันไปแล้วเนาะซึ่ง skill นั้นโคตรเบอร์วังอลังการเลยครับ และนี่ครับนี่คือหน้าตาของกาชานะครับ ที่จะมาของจริงในวันที่ สิบสอง นี้นะครับ ประมาณรู้สึกว่าจะมาเร็วนะประมาณ เก้าโมงครึ่งนะครับก็จะมานะ ซึ่งนี่คือกาชาของ สิบ ปีนะครับ มาวันที่ สิบสอง นี้นะ เน้นย้ำเผื่อคุณดูคลิปแล้วคุณเข้าเกมมาตอนนี้ยังไม่มานะครับ นี่คือการดูของกาชาอนาคตนะครับ แล้วก็จะมีกาชานะครับเป็นกาชาของลูฟี่อ่ากาชาลูฟี่ limited หก ดาวบวกแยกจากกันนะ แล้วก็มีกาชาฟรีซึ่งเป็นกาชาฟรีที่มีสิทธิ์ออกตัวละครของ สิบ ปีด้วย เปิดเสียงยังวะ เออเปิดแล้ว <laughs> และมีกาชาฟรีทั่วไปเนาะ ซึ่งวันนี้ครับเราจะมาดู skill นะครับของพวกตัวละคร หก ดาวบวก ไม่ใช่แค่มีลูฟี่ตัวเดียวนะ ที่ skill เปลี่ยน หก ดาวบวกนะครับ เขาอัปเดตมานะครับ ก็จะเป็นตัวละครของ limited ที่จะมี skill เปลี่ยนไป สาม ตัว แต่คลิปนี้ผมขออภัยล่วงหน้าไว้ก่อนนะครับ เพราะ หนึ่ง ตัวนั้นผมไม่มีนั่นคือจะเป็นลูฟี่สีฟ้า limited เป็น limited ตัวเก่าๆนะครับ ที่ผมไม่มีเพราะงั้นในคลิปนี้ผมเลยไม่สามารถแปล skill ให้รับฟังกันได้ขออภัยล่วงหน้าไว้ก่อนนะ ก็เป็นลูฟี่สีฟ้า limited ร่าง หก ดาวบวกนะครับ ถ้าหากเวลอ่าร้อยยี่สิบ ร้อยห้าสิบเนี่ย skill ก็จะเปลี่ยนไปนะ เน้นย้ำขออภัยนะครับ ผมไม่มีจริงๆ อยากได้อยู่แหละ คือกระลงกระโหลกเนี่ยมีครบแล้ว แต่แค่ว่าขาดตัว <laughs> เปิดหามาหลายปีก็ยังไม่เคยออกนะครับมาดูกันครับ skill ของตัวละคร limited หก ดาวบวกเนาะว่าจะเก่งกาจขนาดไหนครับ เข้ามาขายของกันสักครู่นะครับ ก็วันนี้ครับผมจะมาแนะนำครับร้านขาย ไอ ดี ดองเพชรเนาะร้านของซอมบี้ลัสนะครับ ก็เป็นร้านขาย ไอ ดี ดองเพชรที่ราคาไม่แพงนะครับ แถมมีหลายเกมมากๆครับ สินค้าเยอะมากๆเลยนะ ก็มีทั้งเกมของ One Piece Bounty Rush นะครับ One Piece Treasure Cruise ก็มีนะ Bleach Brave Souls นะครับอ่า Dragon Ball Legends แล้วก็มีเกม Black Clover นะครับ ส่วนเจ้าเกมของอา One Piece Treasure Cruise เนี่ยอยู่ด้านล่างครับต้องกดอาคำว่าดูทั้งหมดนะ นี่ครับ One Piece Treasure Cruise ครับก็มีขายเช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งก็จะมี ไอ ดี แบบว่าอ่าวัดดวงราคา สิบ บาทด้วยนะครับ คือคุณแค่อาจ่าย สิบ บาท แล้วก็วัดดวงสุ่ม ไอ ดี ก็มีด้วยเหมือนกันนะเผื่อคุณดวงดีนะครับ เห็นไหมสิบ บาทมีสิทธินะ แต่ก็มีเกลือเหมือนกันนะครับถ้าคุณคิดว่าคุณดวงดี ลองดูก็ได้ สิบ บาทอาจจะได้ ไอ ดี ดองเพชรเยอะๆมานะครับ ราคาก็มีทั้ง สามร้อยอ่าเจ็ดร้อย ก็มีเหมือนกันเนาะก็แล้วแต่ว่าคุณจะเลือกครับ ก็มีขายหลายเกมนะ ร้านของ Zombie Rush นะครับ ลิงก์ของร้านอยู่ใต้คลิปหรือ search หาใน Google ขึ้นด้วยเหมือนกันครับ Zombie Rush ครับ เริ่มกันจากเป็นลูฟี่นะครับสีเขียวนะครับ limited ซึ่งเดี๋ยวนะครับก็จะมีร่างของ หก ดาวบวกมานะ ซึ่งไอเทมนะครับในการอัปเกรดขึ้น หก ดาวบวกนั้นก็หาจาก กิจกรรมอีเวนต์ของช่วงฉลองเนาะ ก็คาดว่ากว่าจะเก็บกะโหลกได้ครบ ห้า อันเนี่ยก็ต้องใช้เวลาประมาณเดือนกว่าๆเลยนะ เพราะทางเกมน่าจะแจกแค่อีเวนต์ละหนึ่งชิ้น หนึ่งชิ้นก็คุณต้องเล่นอีเวนต์ไปเลยประมาณ ห้า อีเวนต์นะครับ ถึงจะได้ครบ ห้า อันอัปเกรดขึ้น หก ดาวบวกเนาะลูฟี่สีเขียว limited นะครับ หก ดาวบวกนะครับ หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้ครับ
海賊王になったら面白くなってきた。
คือจาก หก ดาวธรรมดาที่เป็นเกียร์สี่มีซันจิโซโลด้านหลัง หก ดาวบวกอ่ะมันกลับกลายเป็นตัวละครอ่าเหมือนเป็นการระลึกความหลังเนาะก็จะมีทั้งคุณหัวหน้าหมู่บ้านอ่าผู้ใหญ่บ้านคุณมากิโนะแชงมีเป็นพวกร่างเด็กของ อาร์ เอส ซาโบลูฟี่คือมันเหมือนมันเหมือนเป็นการแบบร่างแบบระลึกความหลังเนาะก็ค่อนข้างจะแปลกตาและก็สวยงามนะครับหกดาวบวกของลูฟี่ limited เขียวนะครับ ซึ่งตัวเนี้ยอาการเปลี่ยนแปลงนะ skill เปลี่ยนแปลงแล้วก็ซูเปอร์ หกดาวธรรมดาเป็นแค่ super class หกดาวบวกนะครับก็จะเป็น อี เอ็กซ์ Super นะมันก็เปลี่ยนและ จากคลาสเป็น อี เอ็กซ์ Super นะครับ แล้วก็จากร่างหกดาวธรรมดานั้น skill จะมีการ buff เอฟเฟกต์แก้วหกดาวบวกตรงนี้ skill ตรงนี้ก็จะมีการเพิ่มเติมขึ้นมาแล้วก็จะเปลี่ยนจากการ buff เอฟเฟกต์แก้ว เป็นการ buff โจมตีแทนนะครับ มาดู skill กันเลยครับ
それが俺の
กัปตันก็คือ
夢の果てだ。
สีเขียวนะครับสายธงสายหมัดนะครับเพิ่มเลือดไป หนึ่งจุดสาม เท่า เพิ่มโจมตีให้ ห้าจุดห้า เท่าถ้าหาได้แก้วของ ที เอ็น ดี เพิ่มโจมตีกลายเป็น ห้าจุดเจ็ดห้า เท่า แก้ว ที เอ็น ดี เป็นแก้วตรงสีของทีม ที เอ็น ดี ออกได้บ่อยยิ่งขึ้น และก็ถ้าหากนะครับมีการ buff ของโจมตีหรือการ buff ของการเพิ่มความแรงของแก้ว ก็จะมีการเพิ่ม turn ให้อีกหนึ่ง turn ก็สมมติว่าคุณ buff โจมตีไปสอง turn ลูฟี่ไปกับตันจากสอง turn กลายเป็นสาม turn ให้คุณเนาะเพิ่ม turn ของการ buff ได้สองอย่างนะครับ ส่วนไม้ตายก็คืออ่าลดเวลาของ skill ทั้งหมดได้หนึ่ง turn ล้างใบกัปตันนะครับได้ยี่สิบ turn เปลี่ยนแก้วทั้งหมดรวมรวมถึงมืดมนให้กลายเป็นแก้วของ ที เอ็น ดี ได้ด้วย และก็จะมีการนะครับ buff เพิ่มความแรงของแก้วนะครับ เพิ่มความแรงของแก้วของ ที เอ็น ดี เนี่ยจากเดิมอยู่ที่สองเท่าเพิ่มความแรงขึ้นไปกลายเป็น สองจุดเจ็ดห้า เท่าให้สอง turn นะครับ ซึ่งตัวนี้ดีมากแล้วก็แรงด้วย เพราะปกตินั้นแก้วแรงสุดคือวาโนะจะมีความแรงอยู่ที่แค่ สองจุดห้า เท่า ซึ่งอันนี้ buff เพิ่มความแรงเพิ่มขึ้นไปถึง สองจุดเจ็ดห้า เท่าถึงสอง turn ด้วยกันนะครับ แล้วก็จะมีการนะครับบล็อกแก้วทั้งหมดได้หนึ่ง turn อ่าถ้าหากตัวนี้เป็นกัปตันหรือเพื่อนกัปตันก็ตาม ก็จะมีการ buff นะครับให้กับสีเขียวสายธงสายหมัด ความแรงอยู่ที่ สามจุดสองห้า เท่าคูณได้สอง turn ถ้าหากเป็นลูกเรือก็ buff ให้เหมือนกันแต่ buff ให้แค่สามเท่าให้สอง turn แทนนะครับ เป็นกัปตันหรือเพื่อนก็จะมีการ buff ที่แรงกว่านิดหนึ่งนะ ซึ่งตรงนี้ buff โจมตีตรงนี้ถ้าหากเป็นร่างของหกดาวธรรมดา ตรงนี้จะคือการ buff ของเอฟเฟกต์แก้วนะ หกดาวธรรมดา buff เอฟเฟกต์แก้วหกดาวบวกเป็นการ buff ของโจมตีนะครับ ต่างกันด้วยนะ ส่วน skill นะครับของ อี เอ็กซ์ Super ก็คือเงื่อนไข จะต้องมีสามตัวละครในทีมได้แก่เป็น โซโล นามิ อุซป ซันจิ ชอปเปอร์ โรบิน แฟรงกี้ โซคิง จินเบ เอส ซาโบ แชง มากิโนะ คุณผู้ใหญ่บ้าน เลลี่นะครับสามตัวนะ skill คืออ่าลด ลด cooldown ของ skill ทั้งหมดได้สอง turn เพิ่มความแรงของ buff โจมตีเอฟเฟกต์แก้วโจมตีสีแรงขึ้นได้อยู่ที่ ศูนย์จุดสองห้า เท่าให้คุณ แล้วก็จะมีการเพิ่มความแรงของเจ้า Final Tab อ่า Final Tab เพิ่มขึ้นให้อยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ Final Tab ของสายสีเขียวสายธงสายหมัดนะครับ เพิ่มความแรงให้อยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งสูงสุด อยู่ที่ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะที่ที่สะสมได้นะครับ อ่าแล้วก็สายของสีเขียวกลายเป็นซุปเปอร์เขียวนะครับ สายธงกลายเป็นซุปเปอร์ธงนะ ก็อ่า สกิล อี เอ็กซ์ ก็จะมีการเพิ่มความแรงของ Final Tab มีการ ลด skill ได้เพิ่มความแรงของ buff ได้นะครับ ประมาณนี้ ส่วน skill ของ super team น่าจะเหมือนเดิมนะอ่าไม่เหมือนเดิมฮะ skill super team ก็สามารถออกมาได้ทุกครั้งถ้าหากเงื่อนไขครบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นศัตรูกลุ่มหนึ่งหรือตอนบอสก็ตามออกมาได้ตลอดนะ ถ้าหากคุณทำเงื่อนไขครบ ก็คือว่าต้องมีแก้ของ ที เอ็น ดี และก็จะต้องมีพวกกลุ่มหมวกฟาง หรือจะเป็นไอ้เจ้า เอส อาซาโบเป็นแชงนะครับในทีมนะสักสองตัวขึ้นไปนะครับ อ่า skill ก็คือสามารถ ลดเกราะศัตรูทั้งหมดได้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แบบทะลุหกเหลี่ยมด้วย อันนี้คือของเวลห้านะ ถ้าหากเวลหนึ่งลดเกราะได้แค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ไม่ทะลุด้วย สอง ไม่ทะลุ สาม ก็ไม่ทะลุ สี่ เวลสี่ เวลห้าเนี่ยก็จะมีการลดเกราะได้แบบทะลุหกเหลี่ยมนะครับ แค่ สี่ ห้า ของเวลนะ ลดเกราะไป แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็จะมีการเอ่อ buff โจมตีทีมนะครับ อยู่ที่ สองจุดห้า เท่ากับสีเขียวสายธงสายหมัดนะครับ อ่าแล้วก็จะมีทำให้แก้วนะครับ แก้วสีสีเป็นแก้วตรงสีของทีมให้หนึ่ง turn นะ อืม ก็ถือว่า ดีขึ้นดีขึ้นนะ ตรงที่ว่ามีการลดเกราะได้แล้วก็มีการ buff ที่แรงขึ้นนะครับ ลดเกราะได้ buff ได้แรงขึ้นโอเค ดูดีขึ้นกว่าเดิมนะ คือดั้งเดิมเนี่ยมันก็จะมีแค่การ buff โจมตีเพิ่มเติมขึ้นมา อ่าถือว่าหกดาวบวกภาพสวยขึ้นแล้วก็แรงมากขึ้นนะครับ อืมถ้าหากการเล่นนั้นอ่าถ้าหากต้องการ combo ดีๆนะ ก็เล่นเป็นร่างหกดาวธรรมดาตัวหนึ่งไอตัวหนึ่งหกดาวบวกเนาะแบบเดียวกับนิกะ นิกะเหลืองหกดาวนิกะเหลืองหกดาวบวกคือเล่นคู่กันอะมันจะดูดีมากเลยนะ เพราะ skill มันต่างกันไง เพราะงั้นเล่นคู่กันถือว่าเหมาะมากๆเลยหกดาวหกดาวบวกเนาะควรเล่นคู่กันนะครับ ลูฟี่ครับ ส่วนของ skill ในโหมด พี วี พี เป็นทีมสีอ่ะ ทีมหมัดเหรอ อ่าดั้งเดิมคือทีมเขียวใช่ไหม ขอเช็คแป๊บนึงนะผมก็ลืม skill ธรรมดาแฮะ ใช่ดั้งเดิมของลูฟี่ตัวนี้คือสายสีเขียว โอ้มันเปลี่ยนแล้วถ้างั้นอ่าถ้าหากการเล่นคุณต้องการเล่นทีมเขียวเนี่ยต้องเป็นหกดาวธรรมดา เล่นทีมหมัดหกดาวบวกนะครับโอ้โหมันคือตัวละครที่ควรมีสองตัวนะ <laughs> ตอนนี้คือฟันธงเลยคุณควรมีลูฟี่ตัวเนี้ยสองตัว หกดาวตัวหนึ่งหกดาวบวกตัวหนึ่งควรมีสองตัวนะครับเพราะ skill มันต่างกันแหละ ทั้งการเล่นของการลงด่านทั้งในโหมดของ พี วี พี เพราะงั้นควรมีสองตัวใน ไอ ดี นะ skill กลายเป็นสายหมัดซะงั้นแหละ หกดาวบวกนะครับสายหมัดนะครับก็จะมีการเพิ่มเลือดเพิ่มป้องกันนะครับเพิ่มโจมตีให้ อ่าแล้วก็ถ้าสายหมัด สายหมัดตายไปเกิดใหม่ได้หนึ่งครั้งเลือดอยู่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เอ่อตัวเองป้องกันเพิ่มขึ้นนะ ส่วน skill ก็คือเอ่อศัตรูหนึ่งตัวนะครับ โดน damage ไป สองจุดเจ็ดห้า เท่า สาม ครั้ง ตัวเอง buff counter นะครับ ยี่สิบ วิ ถ้าหากตัวเองมีเลือดน้อยกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ลงไปสายหมัดหนึ่งตัวนะครับที่มีเวลาของไม้ตายน้อยสุด ก็จะมีโอกาส ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทำให้ไม้ตายนั้นเต็ม max ให้คุณนะครับอืมก็ดีนะในการเร่งไม้ตายได้ด้วยให้หนึ่งตัวของสายหมัดนะครับ อืมเป็นทีมของสายหมัดเนาะอ่าผมยังคิดไม่ออกฮะทีมหมัดมีอะไรบ้างวะตอนนี้ คิดไม่ออกนะน่าจะได้ใช้อยู่แหละแต่ตอนนี้ยังคิดไม่ออกเลยครับก็เน้นย้ำคือตัวเนี้ยควรมีสองตัวใน ไอ ดี นะ ตัวหนึ่งหกดาวอีกตัวหกดาวบวกเพราะ skill ต่างกันนะครับมาต่อไปคือ หกดาวบวกเก่าๆของ Limited อีกตัวก็คือที่มันอัปเกรดให้ skill เปลี่ยนไปเก่งขึ้นนะ ก็คือจะเป็น ตัว นี่เลย โคสกิโอเด้งโอเด้งครับได้รับ buff ครับทำให้เก่งกาจขึ้นอันนี้ถือว่าข่าวดีแบบดีมากเลยนะ เพราะโอเด้งหกดาวบวกนะปัจจุบันในการใช้งานคือโน้ตสุดๆไปเลยเพราะ skill ของเขามันแค่ อ่ามีการ buff นิดนึงเนาะก็แค่ buff อ่าเอฟเฟกต์แก้วอยู่ที่ สองจุดเจ็ดห้า เท่าแล้วก็การเปลี่ยนแก้วสีแดงให้กลายเป็นแก้วของวาโนะได้คือ skill อย่างเงี้ย มันธรรมดาคือมันพอใช้งานได้แต่มันธรรมดา buff ก่อเบาแค่เปลี่ยนแก้วได้ ตอนนี้อัปเดตมาแล้วอัปเกรดขึ้นทำให้เก่งกาจขึ้นนะครับ มาดูกัน เวลของหนึ่งร้อยยี่สิบ skill ไม้ตายเปลี่ยนไป จากเดิมมีแค่การเปลี่ยนแก้วเป็นวาโนะแล้ว buff เอฟเฟกต์แก้วแค่สองอย่างจบเลย พออัปเดตมาเวลหนึ่งร้อยยี่สิบ skill เปลี่ยนไปก็คือ สามารถนะครับล้าง ลดความแรงของแก้วได้หก turn นะครับล้างลดความแรงแก้วหก turn เนี่ยอันนี้ถือว่าจำนะ เพราะตอนนี้เจอ buff เนี่ยกันเยอะขึ้นเนาะไอที่ buff ที่มันบังคับลดความแรงของแก้วเนี่ยเจอเยอะขึ้นตัวนี้ถือว่าแจ่มเลยล้างได้หก turn นะครับ แล้วก็จะมีการนะครับทำให้แก้วสีแดงกลายเป็นแก้วของวาโนะได้ด้วยสาม turn ด้วยกันเปลี่ยนแก้วทั้งหมดนะครับรวมถึงมืดมนให้กลายเป็นแก้วอ่าไม่ใช่ เปลี่ยนแก้วตรงสีแล้วก็มืดมนให้กลายเป็นแก้วของสีแดงได้ด้วยนะครับแล้วก็สีแดงสายดาบสายธง buff เอฟเฟกต์แก้วให้อยู่ที่สามเท่าสอง turn buff เพิ่มความแรงของ Final Trap ได้ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของสีแดงสายดาบสายธงนะครับนี่คือไม้ตายที่ดูดีขึ้นแบบ มากๆเลย จากเดิมมีแค่การเปลี่ยนแก้ว เอฟเฟกต์แก้วสองอย่างเลย อันนี้คือมีทั้งล้างได้ด้วย มีการเอ่อทั้งเปลี่ยนแก้วได้ด้วย แล้วก็ buff เอฟเฟกต์แก้วที่แรงมากขึ้น แล้วก็ buff ของ Final Trap ได้ด้วยเนาะถือว่าดีขึ้นไปมากๆเลยนะ กัปตันก็คือจะมีการลด cooldown ของ skill สีแดงสายดาบสายธงให้หนึ่ง turn แล้วก็เพิ่มโจมตีให้ ห้าจุดห้า เท่า เพิ่มเลือดให้อยู่ที่ หนึ่งจุดห้า เท่า ถ้าหากได้แก้วของวาโนะเพิ่มโจมตีกลายเป็น หก เท่านะครับ และแก้วของสีเขียว ที เอ็น ดี ของทีมนี้กัปตันของโอเด้งเนี่ย เขียว ที เอ็น ดี จะกลายเป็นแก้วของวาโนะทั้งหมดเลยนะ แล้วก็ถ้าหากนะครับตัวนี้นั้นกดใช้งานแก้วของวาโนะก็จะมีการ buff โจมตีพื้นฐานให้นะครับ บวก เจ็ดร้อยห้าสิบ ให้คุณนะ ถ้าหากโอเด้งกดใช้งานของแก้ววาโนะเนาะ ถือว่าการลงด่านเนี่ยดีขึ้นแบบมากๆเลยนะ โอเด้งแรงขึ้น น่าใช้งานมากขึ้นนะครับ มากๆเลย แล้วก็ skill ของในโหมด พี วี พี ซึ่งปัจจุบันตอนนี้โอเด้งการใช้งานของ พี วี พี นั้นใช้งานอยู่ตลอดนะ ทีมดาบเนี่ยมันยังแรงอยู่ แต่พออัปเดตมามันแรงยิ่งขึ้น อ่า พี วี พี ครับ skill คือทำ damage ใส่ศัตรูทั้งหมด สามพัน นะครับ แล้วก็จะมี damage แบบระยะกว้างอีก สาม เท่า damage สองต่อนะ สามพัน และก็ สาม เท่า สองครั้งเนี่ย แล้วก็สายดาบก็จะมีการ buff โจมตีให้เวลแปด ยี่สิบ วิ จากเดิมมันเท่าไหร่นะ อ่า จากเดิม damage อยู่ที่ สองพันห้าร้อย แล้วก็ สองจุดห้า เท่า การ buff นั้นความแรงเท่าเดิม buff ที่เวลแปดเท่าเดิม แต่ความแรงของ damage เนี่ยเพิ่มขึ้น กลายเป็น สามพัน และก็ สาม เท่า คือทีมดาบก็จะแรงมากขึ้นเนาะจะมาก แล้วก็ติดตัวก็คืออ่าทีมของดาบมาตายไวขึ้น ความเร็วมากขึ้น โจมตีแรงขึ้น สีแดงนะครับก็จะมีการเพิ่มเลือด เพิ่มความเร็วเพิ่มขึ้นนะ แล้วก็ตัวเองสามารถกันโซ่กันช็อต ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถึกต่อสีเขียว สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ ซึ่งทั้งหมดนี้แค่คุณเวล หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ ก็ส่งผลแล้วถือว่าแจ๋วมากเลย แค่เวล หนึ่งร้อยยี่สิบ เอง ซึ่งเวลนี้คุณก็ให้กินใบ อ่าปลด limit เวล หรือกินตัวละครซ้ำๆเนี่ยแค่ สี่ ตัวนะ แค่ สี่ ตัวหรือ สี่ ใบเองก็เวล หนึ่งร้อยยี่สิบ แล้ว คุณก็สามารถปลด skill พวกนี้ได้ทั้งหมดเลยเนาะ ซึ่งมันปลดง่ายแถมเก่งขึ้นมากๆครับ นี่คือโอเด้ง ในเวอร์ชันใหม่ของ สิบ ปีนะ อีกตัวหนึ่งครับที่เปลี่ยนแปลงคือจะเป็นหนูยามาโตะ ซึ่งจะเปลี่ยนแปลงทั้งร่างของ หก ดาวธรรมดา และก็ร่างของ หก ดาวบวกเนาะ คือยามาโตะเนี่ยมันเป็นตัวละครที่โอเค buff มันเริ่มเบาแล้วแต่ถามว่ายังเก่งไหมเก่ง กัปตันคือแจ่มเลยในการล้างโซ่ไม้ตายคือดีเปลี่ยนแก้ววาโนะได้ buff เพิ่มค่า chain ได้เนาะ แต่พอเวลร้อยเท่าไหร่เอ่ยยี่สิบเหมือนกัน skill เปลี่ยนไป มาดูกันครับ ร้อยยี่สิบ skill เปลี่ยนดีหรือเปล่าไม้ตายก็คือลดเลือดศัตรูนะครับทั้งหมดได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จะมีการลด skill เอ่อลดเวลาของ skill ทั้งหมดได้หนึ่ง turn นะครับ buff มือแดง อ่าอยู่ที่ สองจุดสองห้า เท่าศัตรูทั้งหมดได้หนึ่ง turn แบบทะลุหกเหลี่ยมด้วยอันนี้คือแจ่มมากเลยนะ เพราะดั้งเดิมนั้นจะ buff มือแดงอยู่ที่แค่ หนึ่งจุดเจ็ดห้า เท่าซึ่งไม่ทะลุหกเหลี่ยม พอเวล หนึ่งร้อยยี่สิบ ปุ๊บมันทะลุหกเหลี่ยมแถมแรงขึ้นด้วยกลายเป็น สองจุดสองห้า เท่าให้คุณนะครับ กด Perfect ง่ายขึ้นหนึ่ง turn buff เพิ่มค่า chain แบบบวกอยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ด เท่า หนึ่ง turn อันนี้ก็แรงขึ้นชัดๆเลยจากเดิมอยู่ที่แค่ หนึ่งจุดหนึ่ง เท่าเพิ่มขึ้นกลายเป็น หนึ่งจุดเจ็ด เท่านะครับแรงขึ้นมากเลยนะ เปลี่ยนแก้วนะครับอามืดมนให้กลายเป็นแก้วของวาโนะได้นะครับเหมือนเดิม กัปตันก็คือสีม่วงหน้ากากลูกศรนะครับเพิ่มโจมตีห้าเท่าเลือด หนึ่งจุดสาม เท่าจะหาได้แก้วของวาโนะเพิ่มโจมตีกลายเป็น ห้าจุดสองห้า เท่าให้คุณนะครับ แล้วก็ล้างโซ่ทั้งหมดได้สิบ turn เหมือนเดิมถ้าหากมีเลือดน้อยกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็จะมีการทำให้ถึกขึ้นนะครับถ้าหากตัวนี้กดใช้งานแก้วของวาโนะก็จะมีการเพิ่มความแรงของ buff เพิ่มค่า chain แบบบวกให้อีก ศูนย์จุดสอง เท่านะครับ ส่วนของ skill เอ้ยลูกเรือ skill ลูกเรือเพิ่มเติมขึ้นมาก็คือลูกเรืออาสามารถกันกระเด็นได้แล้วก็สามารถกันถูกเพิ่มเวลาของ ไม้ตายได้ห้า turn นะครับ ส่วนของ พี โอ พี พี โอ พี ก็คือเอ่อทำ damage แบบระยะกลางนะครับเอ้ยไม่ทำ damage เสียเป็นการลดนะครับลดค่าพลังศัตรูนะครับระยะกลาง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ลงครึ่งหนึ่ง ยี่สิบ วิ แล้วก็ทำ damage นะครับศัตรูสองตัว สี่จุดเจ็ดห้า เท่าโอ้โห แรงชิบหายเลย สี่จุดเจ็ดห้า เท่าใส่สองตัวนะครับแล้วก็จะมีการลดโจมตีทั้งหมดได้นะครับสิบวินะโอ้โห damage แรงนะครับดั้งเดิมมันกี่เท่าวะ ดั้งเดิม skill ของยามะอยู่ที่อ๋อมันก็แรงอยู่แล้วนี่หว่าอยู่ที่ สี่จุดห้า เท่าเนาะพอดีไม่เคยดู skill ของยามะ รู้แค่ว่ามันแรง อันนี้มันแรงขึ้นไปอีกนะ แล้วก็ติดตัวคือสีม่วงนะครับ เพิ่มโจมตีเพิ่มความเร็วนะครับ อาจจะโดน damage ครบห้าครั้ง สีม่วงโจมตีเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับ ตัวเองสามารถกันโซ่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถึงต่อสีเหลือง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่คือยามะ หกดาวธรรมดา ยามะหกดาวบวกก็เปลี่ยนเหมือนกันนะ น่าจะเปลี่ยนพอๆกันละมั้ง ยามะหกดาวบวกนะครับ ร่างนี้ครับ
一緒に戦わせてほしい。
ยามะหกดาวบวกเวลร้อยยี่สิบ โอ้อะ skill มันมันไม่ค่อยเหมือนกันเลยฮะ เออ มีการแตกต่างค่อนข้างจะเยอะนะครับ มาดูกันต่างขนาดไหนมั่ง ไม้ตายก็คือสามารถทำ damage ทั้งหมดได้เลือดหายไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ล้างปิดไม้ตายทั้งหมดได้เจ็ด turn อันนี้เพิ่มมาใหม่นะ แจ่มมากล้างได้เจ็ด turn เนี่ย แล้วก็ทหารนะครับเอ่อกัปตันมีแก้ของวาโนะอยู่เมื่อกดใช้ไม้ตายก็สามารถทำการติดมือแดง ใส่ทั้งหมดได้นะครับ อยู่ที่ สองจุดห้า เท่าให้คุณได้สอง turn อ่าตรงนี้มันเขียนต่อว่าก็จะมีการติดมือแดงให้อยู่ที่สองเท่า แต่แบบทะลุหกเหลี่ยมให้ อีกสอง turn อืมน่าจะหมายความว่าถ้าหากกัปตัน มีแก้วของวาโนะศัตรูไม่มีหกเหลี่ยม ก็ติดมือแดงให้อยู่ที่ สองจุดห้า เท่า ถ้าศัตรูมีหกเหลี่ยมกัปตันมีแก้ววาโนะก็จะติดมือแดงให้อยู่ที่สองเท่า แบบทะลุหกเหลี่ยมให้ และก็ถ้าหากกัปตันไม่มีแก้วของวาโนะก็จะติด buff มือแดงให้แค่สองเท่าให้หนึ่ง turn แทนนะครับ น่าจะเข้าใจประมาณนี้ น่า น่าจะหมายความประมาณนี้และผมเข้าใจประมาณนี้ <laughs> น่าจะประมาณนี้นะ แล้วก็เอ่อจะมีการ buff กด perfect ได้ง่ายยิ่งขึ้นให้สอง turn buff เพิ่มค่า chain แบบบวกให้สองเท่า ว้าวสอง turn เนี่ย แรงมาก แล้วก็เปลี่ยนแก้วของมืดมนนะครับ ให้กลายเป็นแก้วของ ตรงเอ่อแก้วของวาโนะเปลี่ยนแก้วมืดมนให้กลายเป็นแก้วของวาโนะนะครับ กัปตัน ลดเวลาไม้ตายทั้งหมดให้หนึ่ง turn อ่าแล้วก็สีเหลืองสายธงลูกศรนะครับ เพิ่มโจมตีห้าเท่าเลือด หนึ่งจุดสาม เท่า ถ้าหากกด Perfect นะครับ เพิ่มขึ้นให้กลายเป็น ห้าจุดห้า เท่า แล้วก็มีการเพิ่มค่า chain ให้บวก ศูนย์จุดสาม นะครับ ล้างโซ่ทั้งหมดได้สิบ turn ถ้าหากตัวนี้นั้นกดใช้งานแก้วของ จี เอ็น ดี ไอ้แก้วของวาโนะก็จะมีการเพิ่มความแรงของ buff เพิ่มค่า chain แบบบวกให้อีก ศูนย์จุดสอง เท่านะครับ ลูกเรือสามารถกันกระเด็นได้และแถมสามารถกันการถูกปิดเวลาของไม้ตายได้เจ็ด turn นะครับตัวเองนะ skill ของในโหมด พี วี พี นะครับโอกาส ร้อยเปอร์เซ็นต์ ศัตรูระยะกลาง ถูกลดค่าพลังลงครึ่งหนึ่ง ยี่สิบ วิศัตรูสองตัวถูกทำ damage ใส่ไป ห้าจุดสอง เท่า แล้วก็จะมีการ buff เพิ่มโจมตีทั้งหมดได้นะครับอยู่ที่ สิบห้า วิ ติดตัวสีเหลืองอ่าเพิ่มโจมตีเพิ่มความเร็วนะครับโดน damage ห้าครั้งขึ้นไปสีเหลืองโจมตีเพิ่มขึ้นมานะครับ ตัวเองการโซ่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถึกต่อสีม่วง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับประมาณนี้ครับยามาโตะนะครับหกดาวหกดาวบวกแล้วก็โอเด้งแล้วก็ลูฟี่นะครับ ถือว่าค่อนข้างจะดีขึ้นนะแล้วก็เน้นย้ำว่ามันมีตัวหนึ่งคือจะเป็นลูฟี่สีฟ้า limited หกดาวบวกซึ่งผมไม่มีแล้วก็ข้อมูล skill ก็ยังไม่มานะครับเพราะงั้นขออภัยตรงนี้เลยว่า แปลให้ไม่ได้ <laughs> เพราะไม่มีตัวขออภัยนะครับอยากได้อยู่นะคือเปิดมาหลายปีแล้วไม่มาสักทีนะครับก็เน้นย้ำนะครับว่ากาชาใหม่อันนี้จะมาของจริงในวันที่สิบสองนี้นะซึ่งข่าวสารทางการหลังตู้มีอะไรเปิดตู้ไหนดีน่าจะมาพรุ่งนี้แหละรอติดตามกันนะครับกดไลค์กดแชร์กดตามเพื่อเป็นใจให้ผมนะครับเนี่ยสวัสดีครับ